สวัสดีครับผม พ้อกันที่เขาเหมือนเดิมครับผม กับสงค์ ชำนาญครับ เมื่อคืนนี้ครับ โอ้ หลังจากที่ได้เบิ่งฉากสาวน้อยครับผม หลังจากที่ได้ดูฉากเวทีแสงสีเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ เมื่อคืนนี้โอ้ ถือว่าสมคำล่ำลือครับผม อ่า สมคำล่ำลือ สมกับ อ่าบอสโจเราคุยไว้อยู่ สุดยอดดีเลย ถือว่าเท่าที่เบิ่งมาหลายๆปีเนาะ ก็ยังบ่มีวงไหนที่เฮ็ดได้ขนาดนี้ครับผม สำหรับฉากเวทีเสียงเนาะ แสงสีเสียงของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ทางช่องใหญ่ช่องหลักสาวน้อยก็ได้อ่าไลฟ์สดให้พี่น้องทั้งอยู่ในกลุ่มปิดได้รับชมกันครับผม ซึ่งก็ถือว่าโอ้สุดยอดเลยครับผม ถึงว่าอลังการงานสร้างอีหลีนะครับเนาะ งานนี้เนาะ ถือว่าบอสโจซ้อนดครับอ่าเสี่ยนนท์ครับ ถือว่าทุ่มทุนสร้างมหาศาลทีเดียวครับผม ซึ่งถือว่าสุดยอดต้องเข้าใช้คำว่าสุดยอดอีหลีสำหรับฉากเนาะ ซึ่งก็มันแปลกไหมแปลกจากที่เคยเห็นมานะ จากหลายๆคณะเนาะ หรือว่าจากที่สาวน้อยเคยมีมาก็ยังไม่เคยซ้ำนี่เนาะ ถือว่าแบบเมื่อคืนนี่เบิ่งแล้วโอ้อลังการเนี่ยครับผม อ่าถือสมคำล่ำลือเลยสำหรับฉากสาวน้อยเมื่อคืนนี่สุดยอดแท้วะ สมกับซุปตาเนาะสมกับฐานะอีหลาน้อยนะซุปตาธิดาลำเพลินดาวรุ่งเนาะสุดยอดเลยครับผมอ่าต้องยอมรับว่า ต้องใช้คำว่าสุดยอดสุดยอดอ่าเพราะว่าเบิ่งจนเพราะว่าแสงสีเสียงนี่พูดแล้วว่ามันสิเอาแว่นตาไปนำแล้วเวลาไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยว่ามันสิต้องพกแว่นตากันแดดไปนำพูดแล้วเพราะว่าแสงมันหลายแห้งครับ <laughs> เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แล้วสากยังมาคักมาแน่แต่สากสาวน้อยสุดยอดอีหลีก็คือพระเอกวัดว่าแล้วสิได้ไปตัดชุดอวกาศอยู่เพราะว่ามันอลังการแห้งนะโอ้ยสมคำล่ำลือเพิ่นนี่อยู่สมคำคุยเพิ่นนี่ดอกสุดยอดแท้วะซึ่งโชว์แต่ละโชว์ก็ถือว่าสุดยอดครับไม่ว่าจะเป็นชุดเนาะชุดอ่าแดนเซอร์เนาะอ่าถือว่าอลังการแห้งครับผมปีนี้ถือว่าสาวน้อยถือว่าจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับผมสมกับเป็นหมอลำแนวหน้าของเมืองไทยเนาะอ่าสุดยอดอลังการงานสร้างเพราะว่าก็ถือว่า มันเป็นกำไรนะครับเนาะกำไรเจ้าภาพที่จ้าง ไปก็ถือว่าได้กำไรอย่าง หลายทีเดียวครับเพราะว่ามัน มันเกินไหม มันเกินราคาไว้นะครับนี่เนาะพูดถึงราคาสามแสนนี่โอ้ถือว่า คุ้มค่าเพราะไงเบิ้งแค่แสงสีเสียงนี่ก็ มันก็กินขาดได้ไหมพี่น้องอ่า ถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะงานนี้ ต้องขอบคุณบอสโจซอนุชเนาะเสียนนท์ ทีมงานผู้บริหารเนาะทั้งปาอำนาจวันนี้ครับเนาะ อ่าต้องขอบคุณครับที่ให้มอบความสุขเนาะ ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเนาะที่ได้ที่ได้รับชมตื่นตาตื่นใจกันเนาะครับเนาะ ได้รับชม ความ แสงสีเสียง ตะการตา ที่ยังไม่เคยเห็นหมอลำคณะไหนที่เฮ็ดแบบนี้มาก่อนครับผม อ่าถือว่า ถือว่าเป็นจะว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคณะแรกก็ได้ครับที่ทำแบบนี้นะ เพราะว่าทั้งที่ผมเจอมากก็ยังไม่เคยเห็นผู้ใด กล้าเฮ็ดขนาดนี้นะ ระบบไฟแสงสีเสียงนี่ถือว่าแบบสุดยอดเลยมันล้ำสมัยไหม อ่าดีไซน์ล้ำสมัยแล้วก็แสงสีเสียงมัน มันไปโลกอนาคตเลยนะ มันบ่แม่นปัจจุบันเด้ มันไปถึงอนาคตเลยมองถึงอนาคตเลยว่าโอ้ต่อไปมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ อ่าถือว่าบอสโจนี่แบบมีสายตาที่เฉียบคมมากครับอ่ามองการใกล้เลยครับว่ามันต้องเป็นแบบนี้ อ่าระบบแสงสีเสียงมันต้องล้ำสมัยไหม ล้ำหน้าวงอื่นๆอ่า ถือว่าผู้ใดจ้างไปก็ถือว่าเป็นกำไรแบบโอ้สุดๆแล้วครับเกินคุ้มอ่ะพูดง่าย เกินคุ้มทีเดียว อ่าแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็จะได้ชื่นชมเนาะได้เบิ้งได้ชมกัน อ่าสมกับฐานะอ่าซุปเปอร์สตาร์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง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 อ่า เอาคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ